อ่ะตอนนี้ ในวิชา strength ของเราก็ มาอีกเรื่องหนึ่งที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ก็คืออัตราส่วนความปลอดภัยนะครับในการออกแบบโดยเฉพาะทางด้านวิศวกรรมเนี่ย มันต้องมีการเผื่อค่าอัตราส่วนความปลอดภัย นะถ้าภาษาอังกฤษก็ factor of safety ตัวแปรเอา เอฟ เอส แล้วกัน นะครับ ถ้าผมพูดก็คือเป็นค่าที่เราเผื่อ กันเหนียวเอาไว้ นะครับมันคือจำนวนเท่าของการเผื่อ อย่างเช่นเราคำนวณมันเกิดแรงเท่านี้เกิดความเค้นเท่านี้เราก็เผื่อให้มันเพิ่มมากขึ้น นะเพื่อกันเอาไว้ นะเพื่อเพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น นะครับอย่างเช่นเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติสิ่งก่อสร้างของเราได้รับผลกระทบ นะครับการเสื่อม ของวัสดุต่างๆที่ใช้ในงานก่อสร้างที่เราสร้างเป็นอาคาร สร้างเป็นถนนหนทางตึกรามบ้านช่องต่างๆมันมีอายุทางวิศวกรรมอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อมันการเกิดการเสื่อมสภาพมันก็ยังมันก็น่าจะที่ยังสามารถคงสภาพใช้งานอยู่ได้ เพราะฉะนั้นนะเพื่อเป็นการป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้ วิศวกรผู้ออกแบบจำเป็นต้องเผื่อ นะหรือค่าหาค่าอัตราส่วนความปลอดภัยที่เหมาะสมและนำไปใช้ในการออกแบบในการควบคุมงานก่อสร้างให้ได้นะครับอันนี้โดยประมาณโดยสรุปประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอัตราส่วนความปลอดภัยคืออะไรเนี่ย เราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งในตำราหลักนะครับอาจจะศึกษาจากผู้รู้ท่านอื่นๆก็ได้ อ่ะอันเนี้ย ถ้าเราแตกแรงเป็น ตัดจอยเป็น หาแรงในชิ้นส่วนเป็นเนี่ยมันก็ทำได้ แล้วผมว่ามันน่าจะทำได้ด้วยแต่มันก็แปลกว่าทำไมมันทำไม่ได้นะครับ จุดต่อเนี่ยคือจอยเนี่ย ชื่อว่าจอย F เป็นจุดต่อหนึ่ง ของโครงหลังคาเหล็กรูปพรรณ ของโครงถักอ่ะเรามาจอยเดียว มีแรงภายในชิ้นส่วนที่เกิดขึ้นดังรูป เนี่ยมีแรงภายใน เนี่ยสามแรงเนี้ย ไม่รู้สองแรง เนี่ยให้เราหาก่อนเลย เนี่ยก็ทำสามไม่รู้สอง ต้องหาได้ อ่ะตอนนี้ ข้อมูลที่เหลือจะเป็นการเอาไปใช้ในเรื่องหาค่า factor of safety โดยชิ้นส่วน C ชิ้นนี้ สามารถรับแรงตั้งฉาก ก็ก็คู่ความเข็นฉากนะสูงสุดห้ากิโลนิวตัน ก็คือ พี ยู U ก็คือ ultimate แปลว่าสูงสุด ส่วนชิ้นส่วน T ชิ้นนี้ สามารถรับแรงตั้งฉากได้สูงสุด พี ยู เหมือนกันแต่ของชิ้นส่วน T ยี่สิบ อ่ะ หมายความว่าเดี๋ยวเราต้องหาที่เกิดขึ้นให้ได้ แต่เหล็กเนี่ย วัสดุที่เอามาใช้สองชิ้นเนี่ยมันสามารถรับแรงได้สูงสุดเท่านี้ สูงสุดได้เท่านี้ นะเพราะฉะนั้นวิศวกรง่ายๆที่จะเอามารับแรงต้องสามารถรับได้ เพราะฉะนั้นต้องหาแรงที่เกิดขึ้นให้ได้ จงหาค่า factor of safety ของชิ้นส่วน C คือหา เอฟ เอส นั่นแหละ และชิ้นส่วน T นะครับ แล้วก็ให้สรุป ค่าที่เอาไปใช้ด้วย ก็ใช้สมการสมดุลธรรมดา หาแรงสองแรงนี้ให้ได้ และส่วนอัตราส่วนความปลอดภัยก็สูตรนี้ อัตราส่วนความปลอดภัยเนี่ย ถ้าเราไปดูมาสักนิดหนึ่ง อันเนี้ยเราเขียนอยู่ในเทอมของแรง เนี่ยรูปแบบของแรง นะครับตัวเศษกิโลนิวตัน พี ยู ตอนเนี้ย ทั้งสองชิ้นเนี้ยเรารู้แล้วยังครับ เรารู้แล้วเนี่ยเรารู้แล้ว รู้ตัวเศษแล้ว เพราะนั้นที่เรากำลังจะหาเนี่ย คือตัวเนี้ยครับ C กับ T เนี่ย ถ้าหาได้จับหารนั่นคือคำตอบแค่นั้นเอง นะครับอ่าคือที่ยอมให้ allowable แปลว่าที่ยอมให้ นะครับ อ่านี่เราเขียนอยู่ในเทอมของแรง ในบางครั้งเราอาจจะไปเจอแบบนี้ นะครับ อาจจะเขียนอยู่ในเทอมของ ความเค้น อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ความเค้นสูงสุดหรือความเค้นประลัย ส่วนด้วยความเค้นที่ยอมให้ นะครับอันนี้อยู่ที่หน่วยแรงสูงสุด หรือในบางครั้ง อาจจะดูที่จุดคลากก็ได้ นะครับที่จุดยิวก็ได้ จุดคลากก็มีคากบนคากล่างต้องไปศึกษากราฟเหล็กมานะครับ หรืออาจจะเป็นความเค้นเฉือนก็ได้ อย่างนี้ครับ พวกนี้ จะเขียนอยู่ในเทอมของความเค้น หรือหน่วยแรง เพราะฉะนั้น ตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยต้องหน่วยเหมือนกัน ถ้าตัวเศษกับตัวส่วนหน่วยเหมือนกันเนี่ย พอเราตัดทิ้งมันจะไม่มีหน่วยถูกต้องไหม เพราะอัตราส่วนความปลอดภัยมันคือจำนวนเท่า นะมันจะไม่มีหน่วยหรอก คือจำนวนเท่าของการเผื่อ เผื่อเพื่อความปลอดภัย อ่าดูว่าทำไง อ่าเริ่มต้น ก็หาแรงสองแรงนี้ให้ได้ เพื่อจะมาใส่ตรงนี้ นะครับ ก็เป็น free body เลย เป็นจอยกับระบบย่อยแล้วกัน นะครับ จอย F นะครับ จาก free body ตัวนี้ นะครับ เราหาแรงภายในชิ้นส่วน ชิ้นส่วนสองชิ้นคือชิ้นส่วน C และ T C กับ T เนี่ยตัวไม่ทราบค่าเนี่ยมันเอียงทั้งสองแรงไหมครับ ถ้ามันเอียงสองแรงแบบเนี้ย ยังไงก็ต้องติดสมการใช่ป่ะอ่าต้องติดสมการ นะ สมการที่เราเตรียมติดเนี่ยเขาจะเรียกว่า สองสมการอะไรครับ สองตัวแปร ถ้าคุณเรียนวิศวะเนี่ยคุณแก้มือไม่ได้ถือว่าแย่ นะครับ เตรียมตัวเผชิญอุปสรรคได้เลย เอา y เอา x ขึ้นก่อนไม่มีผลนะครับเพราะมันเอียง ตัวไม่ทราบค่าสองตัวนี้ ผมเอา y ขึ้นก่อน ซิกมา y เท่ากับศูนย์เอาขึ้นเป็นบวกกันแล้วกันหลักนิยมไปเลย นะ แกน y ของ y นะมีแกน y มีแกน x แกน y เอาแรง t ก่อน t อะไรอ่ะ อ่า t sin สี่สิบ ถามเอาเองก็ได้เนาะ อ่า t sin สี่สิบ แล้วที่เหลือก็อีกสองแรงถูกต้องไหม อ่าแรงสามกับแรง t อ่าแรงสามก็แรง c แรง c ขอโทษ เอาตัวแปร c ก่อน ตัวแปร c ลบป่ะครับ ลบด้วย c คอสเท่าไหร่ครับ อ่าคอสยี่สิบห้า เนี่ยครับคุณไปหัดทำได้แล้ว นะครับ แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ครับ สาม เท่ากับศูนย์ นะครับที่เหลือปรุงแต่งสมการครับ เอา t ไว้ฝั่งซ้ายตัวเดียวครับ ที่เหลือย้ายให้หมด ผมย้ายเป็นนะ กับเครื่องหมายเรียบร้อย นี่เคยคูณอยู่กับย้ายมาหาร หลักการย้ายข้างคณิตศาสตร์ธรรมดานะครับย้ายภาค ได้มาประมาณนี้ครับคิดเลขให้งวดเลยครับ หวังว่าท่านคงจะคิดเป็นนะครับ อันนี้ก็กดไปทีหนึ่ง อันนี้ก็อีกทีหนึ่งเพราะมันมีตัวแปร c อยู่ เอาคอสยี่สิบห้าหารไซน์สี่สิบจะได้ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง c เอาสามหารไซน์สี่สิบ จะได้บวก สี่จุดหกเจ็ด นะครับ ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่ง ทำต่อครับ ทำต่อ ทำต่อที่ว่าก็คือ ซิกมาอะไรต่อครับ เออซิกมา เอฟ เอ็กซ์ อ่า ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะครับ อ่า ก็เอาขวาเป็นบวกเลย อ่าเอา T ขึ้นก่อน T ตอนนอนแกน x คอสเท่าไหร่ครับ คอสสี่สิบเอาให้ได้นะครับอ่า เอาแรง C ต่อมาเพราะไปทางขวาเหมือนกัน ก็บวก บวกด้วย C ไซน์เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าอย่าลืมเขียนเครื่องหมายองศานะ ต่อมาเหลือที่แรงแปดกับสิบหกทับอยู่แกน x เอาแรงอะไรก่อนดีถ้าจะเอาเครื่องหมายบวก เอาแปดก่อน นะ บวกแปด นะครับแล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่ครับ สิบหกถูกต้องไหม เท่ากับศูนย์ รู้เรื่องนะลองมองดู พอเสร็จแล้วย้ายข้าง T เฉยๆให้หน้าตาเหมือนตัวเนี้ย T อยู่ฝั่งซ้าย C อยู่ฝั่งขวา นะครับ ลบ C ไซน์ยี่สิบห้า นะครับ ลบแปดบวกเท่าไหร่ครับ สิบหกกลับให้ดีๆนะครับ หารด้วยคอส สี่สิบ หารด้วยคอสสี่สิบ เอาให้ละเอียดเลย นะครับ ลบสี่ไซน์ยี่สิบห้า เอาลบแปด บวกกับสิบหกได้เลขอะไรครับ บวกแปด นะ คอสสี่สิบ เอาสมการที่สองให้ได้ครับอ่า ก็ T จะเท่ากับ ลบ ศูนย์จุด ห้าห้า C หารตามนี้นะ ไซน์ ยี่สิบห้าหารคอสสี่สิบเอาตัวเลขไว้หน้าตัวแปรตามหลัง เอาแปดหารคอสสี่สิบนะครับจะได้ สิบ จุดสี่สี่ นะครับ สมการที่สองมาแล้วครับ สมการที่สองเจอกับเจอจากการรวมแรงในแนวแกน x เห็นไหมครับ สองสมการ สองตัวแปร T กับ C อ่ะตอนนี้ ขั้นตอนต่อมาถ้าเราแก้หรือคำนวณด้วยมือต่อนะครับ เราจะบอกสมการที่หนึ่งกับสองเป็นไงครับ เท่ากันใช่ป่ะอ่ะแล้วก็เอาตัวเนี้ย มาแก้ต่อ ถ้าสมการหนึ่งเท่ากับสมการสองเนี่ย ระหว่างแรงภายในของ T กับ C เนี่ยเราจะได้ตัวแปรไหนก่อนครับ เดี๋ยวคำตอบที่ได้จะได้ C หรือ T ก่อน ต้องได้ C ก่อนถูกต้องไหมครับอ่าเพราะเราจะบอกว่าสมการหนึ่งเท่ากับสมการสอง อ่า เราไปลอก ฝั่งขวามาสมการหนึ่งจำจำหน้าตาไว้นะครับมีตัวแปรอะไรอยู่ครับฝั่งขวาเนี่ยตัวอะไรครับตัว C ของสมการสองก็มีตัว C เห็นไหมครับ เพราะนั้นต้องได้ตัว C ก่อน อ่ะไปลอกฝั่งขวาสมการหนึ่งมา หนึ่งจุดสี่หนึ่ง C เห็น C นะครับ สี่จุดหกเจ็ด สสมการสองจะเป็นลบ ศูนย์จุดห้าห้า C บวก สิบจุดสี่สี่ นะครับ อันนี้คือฝั่งขวา สมการหนึ่ง อันนี้ขวาสมการสอง นะครับ มี C เห็นไหมครับ C มีสองตัวเดียวแล้วหนึ่งตัวร่วมถูกต้องไหม C จะเสร็จเราก่อนนะเพราะนั้นประเด็จศึก C ให้ได้ เราจะเอา C ไว้ฝั่งซ้ายนะ ย้ายไปเรื่อยๆ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง C อันนี้ก็ ย้ายมาติดอะไรครับ บวก ศูนย์จุดห้าห้า C อันนี้อยู่เหมือนเดิม สิบจุดสี่สี่ อันนี้จากบวกย้ายมาไปเลยครับ ลบเนี่ยต้องทำเองครับ ผมว่าที่ท่านทำไม่ได้เพราะคือท่านทำแบบนี้ไม่เป็นแล้วครับ นะครับ คือพื้นเราต่ำอะแล้วเราเรายังแบบไม่ฝืนไม่หัดนะครับ อ่า แต่นี้ ย้ายมาเรื่อยๆครับ C มีสองตัวดึงเหลือตัวเดียว เอา หนึ่งจุดสี่หนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุดห้าห้า จะได้ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับฝั่งนี้ผมขออนุญาตคิดเลขเลย หรือเราจะยังไงก็ได้นะครับผมลบเลยได้ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด นี่ย้ายจนป่นเลยนะย้ายจนละเอียดเลยนะ ห้าจุดเจ็ดเจ็ด หาร หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ กดออกมาจะได้ สองจุดเก้าสี่ ครับลองทบทวนดูนะครับว่าตรงกับผมหรือเปล่าผมว่าจะผิดก็ได้ คำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยคือแรง C นะครับคือแรง C เพราะฉะนั้น ตัวหารครับตัวนี้ครับ เท่ากับ C แล้วคำตอบที่ได้ออกมา เป็นค่าติดบวกไหมครับ ถ้าติดบวกแสดงว่าใน free body สมมุติยังไงครับ สมมุติไว้ถูกไหม C ตัวนี้เราหาได้คำตอบแล้วได้สองจุดเท่าไหร่นะ สองจุดเก้า เท่าไหร่ครับ เก้าสี่ เป็นแรงอัดหรือแรงดึงครับ แรงอัดอ่ะก็วงเล็บว่าตัว C เข้าใจนะครับ เป็นแรงอัด ที่เหลือเป็นหลักการของสมการแล้วนะครับ ต่อมาเหลือแรงภายในชิ้นส่วน T แรงภายในชิ้นส่วน T เราหาได้ วิธีการก็นำ C เนี่ยแหละครับ สองจุดเก้าสี่ กิโลนิวตัน แทนค่า ในสมการที่หนึ่ง สมการที่หนึ่งหน้าตาแบบนี้ครับดูฝั่งนี้ ลอกสมการหนึ่งมาหนึ่งครั้ง ตรงไหนมีคำว่า C เราแทน สองจุดเก้าสี่ ลงไปครับ นะครับ อย่างนี้นี่คือสมการหนึ่ง นะครับ คิดเรื่องว่า ได้ แปดจุดแปดสอง ครับ กิโลนิวตัน สรุปไว้ตรงนี้เหมือนกัน นะครับ เท่ากับ T ครับ T ตัวนี้คำตอบออกมาติดบวกไหมครับ ออกมาติดบวกถูกต้องไหม ออกมาติดบวกแสดงว่าสมมุติไว้ถูกไหมครับ สมมติเป็นแรงดึงหรือแรงอัดไหมครับ แรงดึง แค่นี้ครับอย่าละเลยอย่าละเลย อ่าตอนนี้จริงๆเนี่ยสองแรงภายในตัวนี้เราได้คำตอบหมดยังครับ เราได้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเราเอง เราจะตรวจสอบคำตอบก็ได้ อันนี้ทำเพื่อตัวเราเองนะครับ ตรวจสอบคำตอบก็ เอา C เหมือนเดิมนะครับแต่ไปแทนในสมการไหนแทนครับเออเท่านั้นเอง ไปแทนในสมการสอง แล้วดูว่าตัว T มันใกล้เคียงไหม นะครับ สมการสองอยู่ตรงนี้ ลองสมการสองมา นี่คือสมการสอง ตรงไหนเป็นคำว่า C เราก็หยอด สองจุดเก้าสี่ ลงไป นะครับนี่คือ C แล้วก็บวกด้วยที่เหลือ แล้วก็กดคลิกเลขให้ได้ นะครับก็ได้ แปดจุดแปดสอง อ่านี่เป๊ะเลยครับ นี่เป็นการตรวจคำตอบก็โอเค ใช้คำว่าโอเค มั่นใจแล้ว ถูกแน่ๆแรงภายใน หรือแรงที่ยอมให้ ทั้งสอง member เนี่ยฉันถูกแน่ สองสมการสองตัวแปรทำเป็นแล้ว ไปทำไม่ได้ เนี่ยเราเรียนหมดแล้วตั้งแต่วิชากลศาสตร์ไอ้สองสมการสองตัวแปรนะครับ ประมาณนี้นะแต่นี้มาหาอัตราส่วนความปลอดภัยเสียที่ หาอัตราส่วนความปลอดภัยเสียที่ เนี่ยเอาสมการเนี้ยเขียนนะ โจทย์บอกหาเมื่อกี้นี้ C กับ T เขียนคำไทยตัวนิดหนึ่งอัตราส่วนความปลอดภัย จะเป็นปลายทางของคำตอบแล้ว ของสอง member C และชิ้นส่วน T นะ ไปเอาหน้าตา สมการมาก่อน Factor of Safety และที่อยู่ในเทอมของแรงนะ รับแรงได้สูงสุด ส่วนด้วยแรงที่เกิดขึ้น หรือที่ยอมให้นั่นเอง allowable อ่ะอันนี้ แรงที่เกิดขึ้นสูงสุด U คือ ultimate allowable แปลว่าที่ยอมให้ที่เกิดขึ้นต่างๆเอาที่ชิ้นส่วน C ก่อน นะครับ อ่ะชิ้นส่วน C นะ ก็ เอฟ เอส คอยว่าชิ้นส่วน C แล้วกันนี้นะ พี ยู ชิ้นส่วน C ดูที่โจทย์กี่กิโลนิวตันครับ ห้า ที่ยอมให้หรือแรงภายใน C เมื่อกี้นี้ เออ สองจุดเก้าสี่ นะครับ เห็นไหมครับแล้วเราตัดทิ้ง มันจะไม่มีหน่วย ได้ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ นี่คือคำตอบแรกของชิ้นส่วน C ต่อมาก็ทำชิ้นส่วน T นะครับ ก็รับได้สูงสุดไปดูที่โจทย์ก็คือยี่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบอันนี้ผมขออนุญาตไม่เขียนหน่วยนะเขียนให้ดูแค่ตรงนี้อันเดียว แล้วก็ ที่ยอมให้หรือที่เกิดขึ้นที่หาได้เมื่อกี้ แปดจุด แปดสอง นะครับจะได้ สองจุดสองเจ็ด ตอนนี้อัตราส่วนความปลอดภัยของทั้งสอง member เนี่ยหรือทั้งสองชิ้นส่วนมีแล้ว นะครับ อ่ะตอนนี้ จำไว้นะค่าอัตราส่วนความปลอดภัยเนี่ย เอฟ เอส ต้อง ค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่ง จำไว้นะต้องต่ำไม่ต่ำกว่าหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้ดูที่โจทย์นะเขาให้สรุป อ่ะ สรุปที่ว่าคือสรุปอะไร ค่าอัตราส่วนความปลอดภัย ที่นำไปใช้ ในการควบคุม ในการออกแบบ ชิ้นส่วนโครงสร้าง ทั้งหมดทั้งหมดก็คือทุกชิ้นน่ะ นะครับ ให้เลือกระหว่างสองคำตอบเนี่ย เลือกตัวไหนที่ทำมา ต้องเลือกที่ตัวไหนครับ เลือกที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ นะครับ อันนี้เลือกที่ค่าน้อยนะครับจำไว้ แล้วตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ย แต่มันเป็นดุลยพินิจของคนออกแบบอีกทีนะแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่ค่าน้อย นะครับอ่ะ หลักการก็คือมันคือจำนวนเท่า เข้าใจป่ะเนี่ยเอาตัวนี้เป็นตัวควบคุม ตัว control นะครับแล้วทั้งสองสอง member เนี่ยเอาแค่สอง member เนี่ย เราคูณไป หนึ่งจุดเจ็ด เผื่อไป หนึ่งจุดเจ็ด เท่า นะ หลักการของแรงเนี่ย นะ ถ้า จริงๆลองลองสังเกตตัวเนี้ย เอานี้นะ ไอชิ้นส่วน C เนี่ย มันสามารถรับได้สูงสุดกี่กี่กิโลนิวตัน ห้า ใช่ป่ะ แต่พอเราวิเคราะห์แรงภายในเนี่ย มันเกิดจริงๆแค่เท่าไหร่ สองจุดเก้าสี่ เนี่ยเราเผื่อไว้แล้วเราเท่าถูกไหมเห็นป่ะ เห็นป่ะมันเลยเป็นที่มาของ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเห็นไหม เนี่ยในการกระทำนี้คือว่าเรียกว่าเราเผื่อแล้ว ใช่ป่ะ โดยเฉพาะชิ้นส่วน T เนี่ย นะ over ไหม นะรับชิ้นเนี้ยไอ้เหล็กไอ้เหล็กชิ้นเนี้ยรับได้ตั้งยี่สิบเนี่ย แต่แรงที่วิเคราะห์เนี่ยแรงตามแนวแกนที่เกิดขึ้นมันเกิดแค่แปดเอง ใช่ป่ะอ่าเพราะนั้นมันไม่มีทางพังหรอกมันเผื่อมันจะเผื่อไงนะ นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่เอาตัวต่ำสุดเนี่ยเป็นตัว control ก็พอแล้ว นะแล้วหลักการในการเกิดเนี่ยนะ มันต้องเกิดที่ค่าน้อยก่อน เกิดที่ค่าค่าตัวเลขน้อยๆก่อนหลักการการทดสอบ นะแรงมันต้องไล่จากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้นแรงแรงน้อยมันจะมันจะต้องเกิดขึ้นก่อนแรงมากถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นพอแรงน้อยมันมันเนี่ยมันถึงเนี่ย ห้าเห็นไหม มันก็ต้องวิบัติถูกต้องไหมมันมาไม่ถึงตรงนี้หรอกเข้าใจป่ะมันมาไม่ถึงชิ้นส่วนทีที่จะพังหรอกเพราะฉะนั้นเราก็ไปป้องกันไอ้ตัวที่ด้อยที่สุดก่อน ให้มันรอดเข้าใจไหม อ่ะแล้วเราก็เอาไอ้ตัว factor เนี้ยมาเผื่อของที่เหลือหมดเลย ถ้าเราตัวนี้ไปเผื่อจะเป็นไง มันจะ over เกินมันไม่ประหยัด เข้าใจว่าชิ้นส่วนจะมีขนาดใหญ่เกินไปอย่างนี้เป็นต้น เปลือง เนี่ยองค์ประกอบแบบเนี้ยเป็นหน้าที่ของวิศวกรทั้งหมดเลย นะทำไมต้องคำนวณนะ นะอ่าคนที่เป็นอะไรช่างชาวบ้านเขาไม่ต้องคำนวณเลยไหม นะเราต้องคำนวณเนี่ยเพื่อเราจะทำเรื่องพวกนี้ นะเรื่องความปลอดภัยความประหยัดประสิทธิภาพต่างๆนะเพราะฉะนั้นฝากไปดูด้วยนะเรื่องอัตราส่วนความปลอดภัย มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรและเอาไปใช้งานอย่างไรนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ